Concept ที่สำคัญนะครับของวงรีนะครับ จุดใดๆนะครับที่ อยู่บนวงรีนะครับ นะ ทีนี้ถ้าเราวัดไป วัดระยะนะครับวัดระยะไป จุดโฟกัสทั้งสอง นะครับแล้ว นำมารวมกันนะครับ มันจะได้เท่ากับความยาวแกนเอก นั่นก็คือ สอง เอ นะครับเสมอ โอเคนะนี้ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดเนี่ยเขาให้จุดโฟกัสมาสองจุดคือ สามศูนย์กับลบสามศูนย์ สามศูนย์กับลบสามศูนย์นี่คือจุดโฟกัสนะครับสังเกตดูนะว่าค่า x เปลี่ยนเห็นปะ ค่า x เปลี่ยนแสดงว่าเป็นวงรีแนวนอนแน่นอน นะครับแล้วครูก็ยังรู้จุดศูนย์กลาง center ด้วย จุดศูนย์กลางคือจุดกึ่งกลางระหว่างจุดโฟกัสสองจุดนั่นนั่นก็คือจุดศูนย์ศูนย์ นะครับสามกับลบสามนี่กึ่งกลางคือศูนย์เนาะ ฉะนั้นโอเคครูรู้อะไรแล้วบ้างครูรู้จุดศูนย์กลางครูรู้แนวของมัน นะครับ ครูรู้ค่า c ด้วยค่า c คือระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัสทั้งสองครูรู้ว่า c คือเท่าไหร่ c คือสาม ฉะนั้นค่า a ค่า b ครูต้องรู้อีกสักค่าหนึ่งครูก็จะสร้างสมการได้ นะครับโดยที่เขาให้จุดผ่านมาหนึ่งจุดนั่นก็คือจุด สองรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสอง ฉะนั้นครูอยากรู้ สอง เอ ครูก็วัดระยะจากสองไปยังสองรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสองไปยังจุดโฟกัสทั้งสอง ครูก็จะเอาแล้วเอามารวมกันครูก็จะได้ สอง เอ เลย ฉะนั้นอ่ะหาระยะจากจุดสองรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสอง ไปยังสามศูนย์นะครับก็ square root นะครับผลต่างของ x ก็คือสองกับสามต่างกันอยู่หนึ่ง หนึ่งกำลังสอง ผลต่างของ y ก็คือยี่สิบเอ็ดรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสอง กับศูนย์ก็ห่างกันรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสองอยู่แล้ว ทั้งหมดกำลังสอง จะได้ square root หนึ่งบวกยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ก็จะกลายเป็น square root สี่อ่าหนึ่งก็คือคูณสี่ส่วนสี่เข้าไปเนาะ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็นสี่ส่วนสี่บวกยี่สิบเอ็ดส่วนสี่กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นยี่สิบห้าส่วนสี่ รูทยี่สิบห้าส่วนสี่ ก็คืออะไรครับ ก็คือห้าส่วนสอง อันนี้คือระยะ จากสองรูทยี่สิบเอ็ดส่วนสองไปยังจุดโฟกัสจุดที่หนึ่ง นะเราทำเหมือนเดิมครับสอง รูทยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะครับจุดเดิมหาระยะไปยังจุดโฟกัสจุดที่สองคือลบสามศูนย์ ก็เป็น square root นะครับ ผลต่างของ x คราวนี้สองกับสองกับลบสามห่างกันอยู่ห้าหน่วย ห้ากำลังสองบวกกับ root ยี่สิบเอ็ดส่วนสองกำลังสองเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นเอ่อยี่สิบห้า บวกกับยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ อันนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้คูณสี่ส่วนสี่กลายเป็นอะไรครับร้อย ร้อยส่วนสี่คือ ร้อยส่วนสี่บวกยี่สิบเอ็ดเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดส่วนสอง ฉะนั้นนะครับ สอง เอ จะเท่ากับระยะ สองระยะนี้บวกกัน นะครับห้าส่วนสองบวกกับสิบเอ็ดส่วนสอง ได้สิบหกส่วนสองคือแปด ชั้น A คือเท่าไหร่ A คือสี่โดยที่ C คือสาม ฉะนั้นก็ ครูต้องการรู้ B เนาะ B กำลังสองก็จะเท่ากับ A กำลังสองลบ C กำลังสองได้ สิบหกลบเก้าเท่ากับเจ็ด จุดศูนย์กลางโอเคไม่โหดเท่าไหร่จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะดูครับ สมการ สมการข้อนี้นะครับมันจะเป็น x กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง บวกด้วย b กำลังสองเอ้ยขอโทษที y กำลังสอง ส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับมันเป็นวงรีแนวนอนนะครับ ตัวส่วนของ x ต้องมากกว่า ฉันก็จะเป็น x กำลังสอง a เมื่อกี้ที่เราหาไว้เท่าไหร่นะถ้าพวกเราจด a ที่เราหาไว้เมื่อกี้คือสี่นะครับสี่กำลังสองเป็นสิบหก บวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองที่เราหาไว้เมื่อกี้คือเท่าไหร่นะ เจ็ดนะครับเท่ากับหนึ่ง ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือเอาช้อยแต่ละช้อยเอาไปแทนนะครับแล้วทำให้มัน แล้วเลือกข้อที่มันแทนแล้วเป็นจริง ช้อยข้อไหนเอ่ย ข้อหนึ่งลบสี่ศูนย์เอาไปแทนแล้วเป็นไง ลบสี่กำลังสองส่วนสิบหก บวกศูนย์กำลังสองส่วนเจ็ดเท่ากับหนึ่งไหมลองเช็คสิ เออโอเคข้อนี้เขาปราณีเรามาก เพราะว่าเจอข้อแรกเลยนะครับ ฉันตอบช้อยข้อหนึ่งไปเลย อ่ามาดูข้อแปดนะครับเขาบอกว่า พี เอ็กซ์ เนี่ย พี เอ็กซ์ วาย เป็นจุดใดๆ จุดอะไรก็ได้นะครับจุดอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ว่าเราจะเลือกจุดมายังไงคำว่าเป็นจุดใดๆคือเลือกจุดไหนก็ได้ ไม่ว่าเราจะเลือกจุด x y มายังไงก็ตามนะครับ จุด P เนี่ย แล้ววัดระยะไปยังจุดศูนย์ลบสองนะครับ แล้วก็วัดระยะไปยังจุดสองลบสองเอามาบวกกันมันได้เท่ากับสองรูทห้าเสมอ ทั้งทั้งที่ p x y แต่ละคนอาจจะเลือกแตกต่างกันก็ได้ เพราะเขาไม่ได้บอกว่า p x y เป็นจุดอะไรใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นจุดใดๆ แสดงว่าต่างคนต่างเลือกจุดที่แตกต่างกันยังไงก็ได้นะครับ เลือกมาเป็นจุด P แต่วัดระยะจุดจากจุด P เนี่ยพิกัด x y นะครับ ไปยังจุดศูนย์ลบสองแล้วก็ไปยังจุดสองลบสองเนี่ย ผลรวมของระยะทั้งสองระยะเนี่ย รวมกันได้สองรูทห้าเสมอ แม้ว่าคนสองคนจะเลือกจุดแตกต่างกันก็ตาม แต่มันจะได้เท่านี้เสมอ ฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะตรงกับนิยามของวงรีนั่นเอง คือจุดใดๆ แล้ววัดระยะไปยังจุดสองจุดนะครับ แล้วเอามาบวกกันได้เท่าเดิมเสมอ โดยจุดสองจุดนั้นเราเรียกว่าอะไรครับ จุดโฟกัส แล้วระยะผลบวกเนี่ยที่มันเท่าเดิมเสมอเราเรียกว่าอะไร ความยาวแกนเอกคือ สอง เอ เห็นไหมบางทีคือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นวงรีนะ แต่เขาบอกผ่านนิยามของวงรีมาแทน โอเคไหมครับ นี่คือนิยามของวงรี จุดใดๆที่อยู่บนวงรีเนี่ยหาระยะไปยังจุดสองจุดนะครับ แล้วนำมาบวกกันเท่าเดิมเสมอ ไอ้จุดสองจุดนั้นเราเรียกว่าจุดโฟกัส แล้วก็ระยะระยะระยะที่มันเท่าเดิมนั้นน่ะ เราเรียกว่าความยาวแกนเอกโอเคเนาะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง เอ เห็นไหมแต่ข้อนี้มันง่ายเพราะอะไร ณ เวลานี้มันง่ายเพราะมันอยู่ในชีตวงรี <laughs> เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นวงรี แต่อยู่ในเวลาอยู่ในข้อสอบคิดออกไหม นี่คือข้อสอบแพทหนึ่ง เดือนมีนาห้าเจ็ด มันอยู่ในข้อสอบปุ๊บ ไม่มีใครบอกเราว่า เฮ้ย นี่คือวงรีนะ เราต้องรู้นิยามของมัน โอเคนะครับ ฉะนั้นอ่ะ โอเค จุดโฟกัสเท่ากับศูนย์ลบสองกับสองลบสอง จุดโฟกัสศูนย์ลบสองกับสองลบสอง จากศูนย์ไปเป็นสองนะครับ x เปลี่ยน ฉะนั้นเป็นวงรีแนวนอนนะครับ center จุดศูนย์กลาง คือจุดกึ่งกลางระหว่างจุดโฟกัสสองจุดนะครับ ศูนย์กับสองนี่จุดกึ่งกลางคืออะไรครับ หนึ่ง ถูกต้องไหม center คือหนึ่งลบสอง นี่คุณรู้แล้ว แล้วก็ค่า c ครับ ค่า c ก็คือวัดวัดไปยังจุดโฟกัสสองจุดนี้นะครับ ได้ c เท่ากับหนึ่งนะครับ ได้ c เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ครูก็รู้ค่า a แล้วด้วยนะครับ เนื่องจากว่า สอง เอ คือสองรูทห้า สอง เอ คือสองรูทห้า ฉะนั้น a เฉยๆคือรูทห้านะครับ แล้วก็ c เท่ากับหนึ่ง ฉะนั้นก็ b กำลังสองครับ b กำลังสองก็จะเท่ากับ a กำลังสองลบ c กำลังสองได้ห้าลบหนึ่งได้สี่ โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย อ๋อ โจทย์ถามหาสมการนะครับ โอเค ฉะนั้นอันนี้เป็นแนวนอนนะครับ ตัวส่วนของ x จะต้องมากกว่านะครับ ก็ center คือหนึ่งลบสองก็จะเป็น x ลบหนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วย a กำลังสอง a กำลังสองก็คือ root ห้ากำลังสองได้ห้า บวกด้วย y บวกสองกำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองคือสี่เท่ากับหนึ่ง นี่คือสมการของวงรีในข้อนี้นั่นเองนะครับ ข้อเก้าครับ สมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งนี้ง่ายที่สุดในโลกเลย เป็นวงกลมเนาะ วงกลมนี่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ รัศมีเท่ากับหนึ่ง ลองวาดกราฟคร่าวๆนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ อ่ะตรงนี้ก็เท่าไหร่ครับหนึ่งศูนย์ตรงนี้ลบหนึ่งศูนย์ตรงนี้ ศูนย์หนึ่งตรงนี้ศูนย์ลบหนึ่งเนาะทีนี้เขาบอกว่าวงรี สัมผัสสัมผัสสัมผัส สัมผัสวงกลมนี้ที่จุดหนึ่งศูนย์อันนี้สำคัญมาก ทำยังไงวงรีถึงจะสัมผัสจุดนี้ที่จุดหนึ่งศูนย์แล้วก็ยังมีโฟกัสอยู่บนอยู่บนวงกลมนี้ด้วยนะ แสดงว่าวงรีต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนพวกเราว่า วงรีมันก็คือรูปสมมาตรแบบหนึ่งใช่ไหม วงรีก็เป็นรูปสมมาตรแบบหนึ่งฉะนั้นวงรีต้องเป็นแบบไหนถึงจะสมมาตร ต้องเป็นแบบนี้นึกว่าภาพออกไหม เนี่ยต้องเป็นแบบนี้ นี่วงรีต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบอื่นมันมันจะมันจะมันจะตัดกับวงกลมอ่ะมันจะไม่ได้สัมผัสกับที่จุดหนึ่งศูนย์นะ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สัมผัสนะครับต้องเป็นวงรีแนวตั้งแล้วแหละ นะครับไม่งั้นมันจะมันจะไม่ได้สัมผัสหรือสัมผัสก็ไม่ได้มีจุดโฟกัสอยู่บนวงกลมเพราะจุดโฟกัสมันก็ต้องห่างเป็นระยะเท่ากันใช่ไหมล่ะห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันนะครับก็ต้องสมมาตรอยู่เหมือนกันแล้วเราก็ยังรู้ด้วยว่าไอ้จุดเนี้ยศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ลบหนึ่งก็คือจุดโฟกัสนั่นเอง จุดโฟกัสทั้งสองด้วยนั่นเองมันต้องสมมาตรไง ฉะนั้นแล้วนะครับโอเคจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์เหมือนกันนั่นแหละนะครับ center อยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์ center แล้วครูก็รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นวงรีแนวตั้งนะครับอันนี้ก็ B นะครับระยะ B ก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะ C นะครับคือจากจุดศูนย์กลางไปยัง จุดโฟกัสนะครับก็คือหนึ่งเหมือนกัน C เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ A ก็หาเอานะครับ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองได้สอง หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองได้สอง ฉะนั้นแล้วนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนด้วยอ่ะยังไม่บอกบวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วยอ่ะยังไม่บอกเท่ากับหนึ่งไว้ก่อน คำถามคืออ่ะ ตัวส่วนของใครจะมากกว่าครับ ตัวส่วนของ x หรือ y มากกว่า ของ y เพราะเป็นวงรีแนวตั้งนะครับ เป็นวงรีแนวตั้ง ฉะนั้น a กำลังสองต้องอยู่กับ y นะครับ a กำลังสองได้สอง ส่วน b กำลังสองนะครับ b กำลังสองคือหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สมการวงรีเป็นแนวนี้นะครับ แล้วก็จุดใดอยู่บน อยู่บนวงรีนี้ ก็แทนนะครับ <laughs> ข้อไหนเอ่ย มีข้อไหนแทนแล้วเป็นจริง สมการเป็นจริงอ่ะเช็คข้อหนึ่งนะครับ อ่ะครูขอจัดรูปสมการนิดนึงเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วนสองเท่ากับหนึ่ง ขอ คูณไขว้ไปเลยนะขี้เกียจคำนวณเศษส่วน ขอคูณไขว้สองทั้งสองข้างเลยนะแล้วกันนะครับ คูณสองทั้งสองข้างขี้เกียจคำนวณเศษส่วนต่ออีกทีหนึ่ง ขอคูณสองทั้งสองข้างนะ ก็จะได้อะไรครับ สอง x กำลังสองบวก y กำลังสองต้องเท่ากับสอง ขอแทนในสมการนี้แล้วกันนะ อืมเพราะว่าตัวเลือกเป็นเศษส่วนอยู่แล้วครูขี้เกียจคำนวณเศษส่วนซ้อน อ่ะข้อหนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม สองเอาไปแทนดูสิ สองคูณหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกสามส่วนสองกำลังสอง เช็คว่าได้สองไหม ได้สองคูณหนึ่งส่วนสี่บวกกับ อ่า เก้าส่วนสี่ อันนี้เกินสองแล้วเนาะโอเคไม่เอาไม่เอาต่อไปข้อสอง หนึ่งส่วนสองกับห้าส่วนสอง ก็ห้าส่วนสองกำลังสองที่มันน่าจะเกินสองแล้วเนาะไม่เอาไม่ได้ ข้อสาม หนึ่งส่วนสาม กับสองส่วนสาม อ่าสองคูณหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกสองส่วนสามกำลังสอง ได้สองคูณหนึ่งส่วนเก้า บวกกับสี่ส่วน เก้า ได้อะไร ได้หกส่วนเก้าไม่ได้สอง งั้นต้องเป็นข้อสี่แล้วล่ะ ข้อสี่ขอเช็คตรงนี้แล้วแล้วกันนะ หนึ่ง สามกับสี่ สาม อ่าสองคูณหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกสี่ส่วนสามกำลังสองเป็น สองส่วนเก้าบวกสิบหกส่วนเก้าได้สิบแปดส่วนเก้า โอเคเท่ากับสองนะครับ โอเคช้อยข้อสี่นี่แหละที่เราจะเลือก เขาบอกว่าวงรีเนี่ยมีแกนเอกอยู่บนแกน x แกนเอกอยู่บนแกน x ต้องเป็นวงรีแนวนอนแล้วแหละ ต้องเป็นวงรีแนวนอน แล้วก็แกนโทก็ยังอยู่บนแกน y ก็เสร็จเรา แกนเอกแกนโทตัดกันที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมฉะนั้นจุดศูนย์กลางคือ จุดศูนย์ศูนย์แน่นอนครับ center คือศูนย์ศูนย์แน่นอน รูปสมการมันก็จะง่ายหน่อย มีระยะห่างของจุดโฟกัสทั้งสองเท่ากับสิบสอง F F หนึ่ง กับ F สอง อ่ะ ห่างกัน สิบสอง หน่วย ก็แสดงว่าวัดไปจากจุดกึ่งกลางซ้ายขวาสองข้างก็คือ ฝั่งละหก นะครับ ชั้น C นะครับ ระยะ C คือหกครูรู้แล้ว ความยาวของ ฟังดีๆนะ ความยาวของคอร์ดที่ผ่านจุดโฟกัสจุดหนึ่งแล้วก็ตั้งฉากกับแกนเอกเท่ากับสิบ คอร์ดที่ ผ่านจุดโฟกัสแล้วก็ตั้งฉากกับ แกนเอกสมมติว่าวงรีเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ คอร์ดที่ลากผ่านจุดโฟกัสแล้วก็ตั้งฉากแกนเอก เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ ลาตัสเรกตัมครับ ลาตัสเรกตัม นะครับ ซึ่งมีความยาวเปิดดูดิ ลาตัสเนี่ยเส้นลาตัสเรกตัมครูเรียกสั้นๆว่าลาตัสแล้วกันนะ ชื่อคล้ายๆโลตัสอะโลตัสเอ็กตาก็ได้ลาตัสเรกตัม ลาตัสเรกตัมนะครับ จะเท่ากับอะไรครับ สอง บี กำลังสองส่วน a นะครับ ความยาวของมัน ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบ ชั้น สอง บี กำลังสองนะครับ สอง บี กำลังสองก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบ เอ นะ ทีนี้จะหา a กับ b ยังไงครับ เรามีสมการสมการหนึ่ง คือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองถูกต้องไหม โดยที่เรารู้แล้วว่า c กำลังสองนี่คือเท่าไหร่ c คือหกถูกต้องไหม ฉะนั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เอ้ยขอโทษที a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองนะครับ บวก c กำลังสองคือหกกำลังสอง ฉะนั้นก็ a กำลังสองลบ b กำลังสองย้ายข้างไป ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบหก อีกอันหนึ่งก็คือเรารู้ว่า สอง บี กำลังสองเท่ากับ สิบ เอ ถูกต้องไหม สอง บี กำลังสองเท่ากับ สิบ เอ หรือเอาให้มันง่ายกว่านี้อีกก็คืออะไรครับ b กำลังสองเท่ากับอะไรครับ ห้า เอ b กำลังสองเท่ากับ ห้า เอ ย้ายสองไปหารถูกต้องไหม ฉันก็เอา b กำลังสองเท่ากับ ห้า เอ แทนในนี้ ก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบแทนที่จะเขียน b กำลังสองเขียนอะไรแทน ห้า เอ แทน นะครับ เท่ากับ สามสิบหก นี่ก็เป็นสมการ ตัวแปรเดียวแล้วเราแก้ได้แน่นอน ก็จะเป็น a กำลังสองลบ ห้า เอ ลบ สามสิบหก เท่ากับ ศูนย์ แยกตัวประกอบได้ a ลบ เก้า กับ a บวก สี่ เนาะ เท่ากับ ศูนย์ ฉะนั้นได้ a มาสองค่าครับ คือ เก้า กับลบสี่ ลบสี่ไม่ใช้นะครับ เพราะว่าระยะติดลบไม่ได้นะครับ ได้ a เท่ากับ เก้า ค่าเดียว นะครับ แล้วก็ ก็จะได้ b กำลังสองนะครับ เท่ากับ ห้า เอ นะครับ จากตรงนี้นะชวบ ฉะนั้น b กำลังสองเท่ากับ ห้า คูณ เก้า เป็น สี่สิบห้า โดยที่ a กำลังสองอาคิดไว้ก็ได้ a กำลังสองก็เท่ากับแปดสิบเอ็ด ฉะนั้นก็อันนี้เป็นวงรีแนวนอนเนาะจะเป็น x กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์อยู่แล้วง่ายดี ส่วนด้วยแปดสิบเอ็ดนะครับบวกกับ y กำลังสองส่วนด้วย ส่วนด้วยสี่สิบห้านะครับเท่ากับ เท่ากับหนึ่งทีนี้อันนี้คอรนอของแปดสิบเอ็ดกับสี่สิบห้านะครับคอรนอได้เอาเก้าหารนะครับได้เก้ากับห้า เก้าคูณเก้าคูณห้าได้ สี่ร้อย ห้าโอเคงั้นคูณสี่ร้อยห้าทั้งสองข้างเนาะ คูณสี่ร้อยห้าทั้งสองข้าง ก็แจกแจงเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปตัวแรกตัดเหลืออะไรครับตัดเหลือห้า ตัวที่สองตัดเหลือ เก้า ก็จะเท่ากับสี่ร้อยห้า ข้อไหนเอ่ย ข้อข้อหนึ่งใช่ปะ ตรงกับช้อยข้อหนึ่งนะ